แคมคืนกลับมาที่เฟเลครับเฟเล1-2มาที่คิมิครับคิมิจ่ายต่อมาที่กาก้ากาก้าเห็นช่องแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดจ่ายมาที่ริคาโดกา ก้ามาเด้ ปิดปาดมาหาปาติกวิล่าวิล่ามองข้างหน้าปาติกวิล่าง้างแล้วลองยิงดูลูกนี้ชนเสาแล้วแรดฟอร์ดซ้ำที่ไม่เข้าโอ้ Redfoxgame
ไม่อรอเชื่อได้น้อง
อ้าวไม่ retry ด้วย เกมนี้ลุย
พันโนน
ยาฮ
หน้าตา
ู
พี่ไม่บ้ายอ
ติดด้วย
ให้แม่ไปขอพอตอกเท่าใด ให้กระเป๋าคน
เดี๋ยวมาในจานไปตอบแชทก่อน 1,665 ครับผม
ตัวจะดำแต่ว่าหัวใจ พี่ไม่โลโก
สวยครับวาลานฟิตเปียะ
เบาไม่หัวหมอเบาไม่โอโรเชื่อได้น้อง
เอาละครับหลังสามครับพี่กิติพงศ์ หลังสามครับฮาซานโรนัลโด100ด้วยครับเมสซี่ SS กับโยนครับ สูดหายใจเข้าลึกๆครับ รอดไม่รอดครับวาซาบิ เอาละครับเกมเริ่มครับพี่กิติพงศ์เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับบอลอยู่ที่โยชัวคิมิครับ ปิดไปที่เบคแฮมครับเบคแฮมจ่ายมาที่ริคาโดกาก้า เปเปิดกลับมาครับจังหวะนี้เบคแฮมมงตั้งไปที่คิมิได้เอาละทางขวามี ไหลขึ้นมาที่เบิร์ตเฟเลครับเฟเลให้มาที่กาก้ากาก้าจ่ายต่อมาเบคแฮมเห็นช่องแล้วไหลต่อลูกนี้กาก้าเห็นช่องอีกที่ไหลกลับมาที่เบคแฮมเปิดขึ้นมาแรดฟอร์ดโคกไม่ถึงโอ้ โคกผิดเฉยครับแรดฟอร์ด เกมนี้ต้องแม่มีโอกาสต้องทำให้ได้นะครับ ปิดปาดมาหาปาติกวิล่าวิล่ามองข้างหน้าปาติกวิล่าง้างแล้วลองยิงดูลูกนี้ชนเสาแล้วแรดฟอร์ดซ้ำที่ไม่เข้าโอ้ แต่จังหวะแรกชนเสานะดูครับไม่ได้โอ้ดวงวาซาบิจะได้กินหรือเปล่าครับแบบนี้ โอ้โอกาส2จังหวะจังๆครับไม่ได้ครับเลยฟอก เดมองข้างหน้าครับวางยาวๆมาแล้วครับจังหวะนี้อาฟองโซเดวี่เจอกับอาเบิร์ตเฟเลเฟเลจะแซงเดวี่ไม่ได้แล้วเปิดขึ้นมาจ่อๆมองผิดครับโอ้พี่กิติพงศ์ เอาละครับต่างคนต่างรอดครับจังหวะนี้ ไปที่เบคแฮมครับให้มา กากามองหาแล้วจ่ายมาที่เบคแฮมได้ตรงกลางว่างครับไหลกลับมาติดเดวี่ เบคแฮมไปที่เฟเลเฟเลดึงจังหวะได้ให้มาที่คิมิดครับคิมิดหาช่องแล้วจ่ายมาที่ริคาโดกาก้าขึ้นมาริคาโดกาก้าง้างแล้วยิงแป๊กครับโอ้โห บอลปาดขึ้นมาครับพี่กิติพงศ์ฮาซาน ปิดบอลลงได้ครับบอลออกไปขวาครับจังหวะนี้ไปที่เบคแฮม แคมดึงจังหวะรอเพื่อนเติมเอาเลยครับมาเลยครับฮาซาเป็นทางนั้นเอาเบิร์ตเฟเลเปิดขึ้นมาและชี้ได้โขกเต็มๆเรียบร้อยครับมาแดงก็ มาเว้ย โอ้โหเอาแล้วครับ 1-0 ครับจากมาคัดรัดนำโจ ยาฮู โอ้โหดูครับทำได้ครับจังหวะนี้ตั้งป้อมครับ เปิดขึ้นมาแรดฟอร์ดได้เทคเรียบร้อยครับโอ้โหมาแล้วครับ Redfox ไอ้ว่าสวยใจรัวๆครับจังหวะนี้ ปิดไปที่เบคแฮมครับเบคแฮมโยก แฮมคืนกลับมาที่เฟเลครับเฟเล 1-2 มาที่คิมิครับคิมิจ่ายต่อมาที่กาก้ากาก้าเห็นช่องแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดจ่ายมาที่ริคาโดกา ก้ามาเด้ 2-0ครับจากริคาโดกาก้า ดูครับหนึ่งจังหวะแล้วไหลมากาก้ายัดด้วยขวาไปยังเข้าไปครับ2-0ครับจังหวะนี้ ดูอีกทีครับจังหวะครับแรดฟอร์ดครับ ได้แปะเบาๆมาที่กาก้าก้มหน้าแล้วไม่รอช้าครับไปยังเอาให้ครับจังหวะนี้ครับ โดจ่ายออกมาจังหวะนี้วีล่ารอบอลอยู่แล้วครับเมสซี่เข้าซ้ายลีโอเนลเมสซี่ง้างแล้วเมสซี่วนกลับมาจ่ายต่อมาที่โรนัลโดลูกนี้จริงไม่เข้าโอ้โห รอด เอาแล้วทำให้ครึ่งหลังเราเล่นง่ายขึ้นครับถ้าไม่โดนลูกเมื่อกี้นะครับ เอาละครับบอลของพี่กิติพงศ์ครับขึ้นมาครับแรดฟอร์ดเกี่ยวได้แรดฟอร์ดหาช่อง ครับแรดฟอร์ดพาบอลขึ้นมาครับจ่ายต่อมาที่ทางฝั่งของเนม่าเนม่าให้มาทางซ้ายเติมขึ้นมาไปแล้วครับจังหวะนี้เดนิสเอวินลากขึ้นมาเดนิสเอวินเปิดขึ้นมาลูกที่กาก้ามองไม่ถึงครับมา แถวสองครับเอาแล้วครับพี่กิติพงศ์จะได้ย้อนบ้างครับบอลเปิดยาวขึ้นมา ไปที่เลโอเนลเมสซี่ครับเมสซี่ปาดขึ้นมาหาโรนัลโดโรนัลโดตัดขึ้นมาลูกนี้ ข้างหน้ามีรอครับทางด้านของลูมินิเก้ให้มาที่โรนัลโดโรนัลโดมองแล้วจ่ายต่อมาที่เมสซี่เมสซี่โดนกระแทกลูกนี้แล้วโดนกระแทกที่ล่วงลงไปครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแล้วหาแล้วได้ฟาวล์กันเลยฟอก อัลเบิร์ตเฟเล่ เฟเล่แทงขึ้นมาที่เบคแฮมเบคแฮมให้มาที่กาก้ากาก้าจ่ายเบาๆมาที่มาคัสแรดฟอร์ดแปะปังได้โอ้โห ยังไม่มาครับลูกที่3ครับราชี โอ้โหดูครับจังหวะ ไหลมาแล้วยิงลูกนี้ไม่ผ่านปีเตอร์เช็คครับมา เอาละครับยังฝังไม่ได้ครับเลยฟ็อก15 นาทีสุดท้ายครับบอลของพี่กิติพงศ์ครับฟันเบคเคิลบาวเออร์กลับมาหาทางฝั่งเจอราร์ดครับเจอราร์ดลากขึ้นมา เจอราร์ดมาเองครับจังหวะนี้ตรงกลางไปที่ทางฝั่งเอาทะลุเข้ามาได้ครับสุพนัทเหมือนตาให้มาไปที่ทางฝั่งของลูมินิเก้ยกขึ้นมาติดแล้วครับลูกนี้ มายังไงครับสุพนัทเหมือนตาครับศูนย์หน้าทีมชาติไทยครับผม2 นาทีครับอาฟองโซเดวี จ่ายมาที่แฟรงค์แลมพาร์ดครับแลมพาร์ดดีดออกมาหาทางด้านสุพนัทเหมือนตาโดนจิ้ม อาไฟวารานได้บอลครับก้มหน้าแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกมโอ้โห ทำได้ครับแล้วเกมหลุดออกไปเลยครับจังหวะนี้ โอ้ Redfox ทำได้ครับรอดครับจากวาซาบิไปครับ ขอบคุณพี่กิติพงศ์ด้วยครับ GG ครับผม GG ครับโอ้เล่นเสร็จเกมได้ออกเลยครับ Redfox Gaming